อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะวันนี้อยู่กับผมกับมีอีกแล้วนะครับผมนะกับเกม
休憩はそろそろ終わりにしよう。
SAOARS นั่นเองนะครับหรือว่า Sword Art Online Alicization Rising Steel อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็วันนี้นะครับก็
仕事を始めるよ。
<laughs> วันนี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายหรือว่าไม่สุดท้ายนะสำหรับเกมนี้นะครับก็ วันนี้ก็เพชรก็ครบแล้วนะครับสำหรับ5 step นะครับสำหรับเกมนี้นะสำหรับตู้ของ UGO 4นะครับก็เหลืออีก2 step นะครับก็ ขอให้ได้ก็แล้วกันเนาะนะครับอ่ะก่อนที่จะไปเปิดนะครับเราไปเปิดตู้ฟรีกันก่อนเนาะนะครับก็มีตัวละครใหม่มาด้วยใช่ไหมนะครับก็จะเป็นยูกินะครับ ยูกินะครับก่อนที่จะครบรอบ1ปีนะครับก็ครบรอบ1ปีนะครับก็คือเป็นวันที่1นะครับเดือนหน้านะครับก็ครบรอบ1ปีของเกมนี้นะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่านะครับถึงเกมจะครบรอบ1ปีอ่ะคือถ้าสมมติมันเกลืออีกอ่ะก็คือ ตามสภาพเลยฮะเนาะ นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ
ファーストエレメント。
เห็นไหม <laughs> อยากจะร้องไห้เหลือเกินนะฮะก็นะครับก็ยินดีด้วยเนาะนะครับสำหรับการครบรอบ1ปีนะครับสำหรับเกมSword Art Online นะครับAIS นะครับหรือว่า Sword Art Online Rising Steel นะครับซึ่งอยากจะบอกว่านะครับก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ อ่ะฮะโอ้โหดูดิกาชาโคตรเยอะ <laughs> นะฮะก็อันนี้ก็เก็บเพชรมาประมาณ7วันนะครับ7 วันเต็มๆอ่ะท่านผู้ชมนะฮะ
ファーストエレメント。
เพราะว่าอะไรเพราะว่าไปติดเกมอื่นด้วยนะครับแล้วก็บวกกับ ติดงานนะครับอันนี้ก็งานก็ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานนะครับก็ไอที่เปิดมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ อ๋อเกลือมากเลย <laughs> นะฮะอย่าพูดคำว่าเกลือดิใช่ไหมนะครับ
ファーストエレメント。
<laughs> ยอม <laughs> นะครับก็เล่นเกมนี้นะครับอย่าไปคาดหวังอะไรเนาะนะครับแต่ว่าเราจะมาคาดหวังตู้นี้กันนะครับอ่ะนะครับ ต้องได้แล้วเนาะนะครับ <laughs> เสียงแบบ นะครับก็ครบรอบ1ปีนะครับก็จะมีอะไรมาบ้างก็มีกาชาเหมือน MD นั่นแหละครับมีกาชา111โลเนาะนะครับแล้วก็มีกาชา เกลือเยอะเยอะแยะครับท่านผู้ชมครับครบรอบ1ปีนะครับก็ใครที่จะกลับมาเล่นก็ แล้วแต่ศรัทธาเนาะนะครับส่วนผมถ้าไม่ได้ตู้เนี้ยก็คงต้องเลิกอ่ะนะครับแต่ว่าครบรอบ1ปีก็คงอาจจะแวะกลับมาเล่นนิดนึงนะครับอ่ะ1 2 3มานะฮะ น้องจ๋า
ファーストエレメント。
<laughs> โอ้ สุดยอดฮะ ไป นะฮะ ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมันมากฮะ มัน จะให้ก็ให้อ่ะฮะ มันจะ ไม่ให้ก็ไม่ให้ เกมเนี้ย
ファーストエレメント。
จริงๆ นะฮะ <laughs> จบ ข้าม ไอ้เหี้ย โอ้โห ท่านผู้ชมดูมันดิ โคตรชั่วเลย หลุดเลทแต่แก โอ้โห สเตะ
僕が優等生ってわけじゃないよ。そっちが不真面目すぎるんだ。
นะครับ ก็
ほら、なんかご褒美あるみたいだよ。仕事を終えたから、だって。
นะฮะ คือตอนแรกคือจะเอาโตะมาล่อไง แต่ว่า
トリックオアトリート。
โอเคครับก็
プレゼントが届いた。
เดี๋ยว ครบรอบ1ปี เดี๋ยวกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ คงต้องห่างหายไปสัก2วันนะ สำหรับเกมนี้ ก็ บ๊ายบายครับ